วันนี้พี่ตีจะมาทดสอบเปรียบเทียบระหว่าง mic ราคา 3,000 กับ mic ราคาไม่ถึง 1,000 บาท สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง teeShutterB Review นะครับวันนี้พี่ตีมาแบบรกๆหน่อยนะครับตอนนี้โต๊ะรกมากนะครับเนื่องจากว่าพี่ตีกำลังทดสอบเจ้า mic ตัวใหม่อยู่นะครับลองแล้วเนี่ยพี่ตีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน character คุ้นๆกับ mic Rode ที่พี่ตีมีเลยนะครับซึ่งตัวนั้น พี่ตีซื้อมาจำได้ว่ามันแพงมากอยู่นะครับประมาณ 3,000 กว่าบาทเลยทีเดียวแต่ว่าเจ้า mic ตัวที่พี่ตีจะมาเปรียบเทียบเนี่ย มันมาพร้อมสายยาว 6 เมตรแล้วก็สามารถต่อกล้องได้ต่อเข้ามือถือได้นะครับถ้าเจ้า Rode เนี่ยก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีกประมาณ 2 อย่างเนี่ยก็ตกประมาณ 1,300 ตื่นเต้นนะพี่ตีก็เลย เอามาทดสอบให้ดูกันเล่นๆดีกว่าแต่พอดีว่ามีเจ้าตัว Zoom S6 มาใหม่ด้วยนะครับเจ้าตัวนี้มันเป็น Audio Recorder สามารถบันทึก เสียงพร้อม กันไปได้6 track นะครับก็เดี๋ยวพี่ตีแปะลิงก์ไว้ด้านใต้ละกันว่าอุปกรณ์พวกนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ mic ที่พี่ตีจะลองวันนี้ก็คือเจ้าตัว Synco ตัวนี้เป็น s6m นะครับ ก็มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยเหมือนกันนะครับเขาส่งมาให้พี่ตีลองก็คือ Camera Maker นะครับเดี๋ยวพี่ตีจะลองให้ดูโดยการ บันทึกลง Zoom เครื่องนี้นะครับโดยที่พูดครั้งเดียวนะแต่ว่าบันทึกไป2 mic แล้วเดี๋ยวเอามาเทียบกันเปิดเทียบกันดูว่าเสียงอ่ะ มัน เหมือนหรือต่างกันแค่ไหนก็ให้คนดูตัดสินใจเอาละกันว่ามันเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวพี่ตีจะเริ่มลองกันเลยนะเดี๋ยวพี่ตีขอปรับเสียงให้มันพอดีพอดีก่อน นะตอนนี้ปรับให้มันเป็น6อ่ะ พี่ตีปรับ Zoom S6 ตัวนี้เป็นเกรนขึ้นมาเป็น6นะครับแล้วก็ เอา6เท่ากันเอา7แล้วกันนะตัว Rode เป็น7นะครับ โอเค น่าจะ เสียงพอๆกันอยู่นะโอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพี่ตีจะกดอัดครั้งเดียวบันทึกพร้อมกันไปนะครับตอนนี้ก็มีเสียง2 mic เข้ามาละมี2ตัวที่เทียบกันก็คือ Rode SmartLav+ Plus แล้วก็ Synco S6M นะ
1 hour later.
2 hours later. 3 hours later.
<laughs> ลืมกดอัด โอเคกดอัดใหม่ โนการ์ดด้วย โอเศร้า โอเศร้า กดอัดแล้วนะครับ อัดไปราวๆ3ชั่วโมง <laughs> ลืมกดอัดที่ตัวซูม แล้ว2ไมค์เนี้ยมันบันทึกที่ตัวซูมเนาะก็ เศร้ากันไปไม่เป็นไร พูดใหม่ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง teeShutterB Review นะครับ วันนี้พี่ตีมาทดสอบไมค์2ตัวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้พี่ตี กำลังทดสอบไมค์หลายตัวเลย แล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะ เอาไมค์แต่ละแบบเนี่ยมาทดสอบให้ดูว่าแต่ละแบบมันมีจุดเด่นจุดดียังไงนะครับ จะได้เลือกกันถูกว่า ไมค์แบบไหนดีนะครับ พี่ตีตอนที่ยัง ใช้ไมค์ไม่เป็นพี่ตีก็งงๆงงๆกับเรื่องนี้เหมือนกันนะพี่ตีก็จะมาตัดสลับให้ดูนะครับ ระหว่างเสียงไมค์2ตัวเนี้ยว่าตัวไหนเนี่ยมัน character เป็นไงนะครับ อยากรู้ว่าเจ้าตัว Rode ชื่ออะไรนะ smartLav+ นะครับ ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ พี่ตีซื้อมาตอนนั้น 3,000 กว่าบาทเลยมั้งนะครับ สายมาน่าจะประมาณ 1 เมตรกว่าๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีแจ็คอะแดปเตอร์มาให้ แล้วก็ <coughs> เทียบกับเจ้าตัว Synco นะครับ Synco ที่เอามาเทียบเนี่ยคือ S6M นะครับ มาพร้อมสายยาว 6 เมตรนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แปลงจาก โทรศัพท์ไป กล้องได้นะครับ เท่ากับว่าซื้อตัวเดียวจบไม่ต้องมีอะแดปเตอร์อะไรอีกแล้ว มาในกล่อง 990 บาทนะครับ ก็ character 2ตัวเนี่ย พี่ตีลองเจ้า Synco แล้วพี่ตีก็เลย เฮ้ย character มันคุ้นๆนะทุ้มๆ เหมือนเจ้า Rode ที่พี่ตีเคยใช้อยู่เลย พี่ตีก็เลยเอามาเทียบกันดู ให้เพื่อนๆดูว่า เอ๊ะ คิดว่ายังไงเนาะ แล้วก็ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ พี่ตีไม่ฟันธงละกันว่าตัวไหนมันดีกว่ากันยังไง แล้วก็ตอนนี้ น่าจะพอรู้ character มาแล้วล่ะนะครับ พี่ตีบอกก่อนว่าพี่ตีอัดโดยใช้ Zoom S6 นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะบันทึกทั้งหมด6 track พร้อมกันนะครับ ตอนนี้พี่ตีบันทึกเข้าไปเนี่ยก็คือพูดครั้งเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูด เวลาพี่ตี repeat เอามาให้ดู2รอบเนี่ยก็คือ พูดครั้งเดียวหนเดียว แต่ว่าบันทึกแยกไมค์2ตัวนะครับ เท่ากับว่า เสียงที่บันทึกไปอ่ะมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย อยู่ที่ character ใหม่ล้วนๆละ นะ เจ้า Zoom S6 ตัวนี้ก็ เหมือนกันหาได้ซื้อได้ในเมืองไทยนะครับ มีตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยที่ Music Collection เดี๋ยวลองแปะลิงก์ไว้ด้านใต้ นะครับ ก็ราวๆนี้แหละพี่ตีมาเร็วๆ ง่ายๆนะครับ โต๊ะรกไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่ากำลัง ทดสอบไมค์หลายๆตัวอยู่ก็เลยตื่นเต้นนะครับรีบมาอัดให้ดูดีกว่าว่าเฮ้ย มันเจ๋งดีเนาะก็วันนี้ประมาณแค่นี้นะครับถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยก็ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าพี่ตีจะมาทดสอบไมค์ synco S6M แล้วก็ synco S6 นะครับว่า2ตัวนี้790 กับ 990 เสียงมันต่างกันไหมต่างกันแค่ไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็ไมค์แต่ละตัวคอนเดนเซอร์ไมค์ลาวาเลียไมค์บูมนะครับหรือว่าไมค์ติดหัวกล้องอะไรประมาณนั้นแหละ ดูว่าไมค์ตัวไหนเหมาะกับ Home Studio ไมค์ตัวไหนเหมาะกับการแบบออกไปทำคลิปนอกสถานที่เนาะ character มันต่างกันยังไงแล้วเครื่องบันทึกเสียงจะใช้อะไรบันทึกดีนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้พี่ตีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ